ขอเจริญพรท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ติดตามเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงก์หรือวัดน้ำตกตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร วันนี้จะได้มาสวดยาแก้คุณไสยคุณคนคุณผีลมเพลมพัดในวัดในวาระสุดท้าย วาระที่เก้าในวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังโคเมกายโย อุทังปาทตลา อาโทเกสมัตกาตาจะปริยันปุโรนานาปการสะสุจิโน อาภิมัสมิงกาย เกสาโลมา นาคา ทันตา ตาโจ มังสังนาหาโร อาทิอาทิมิชังวากังหาทยังยากานังกิโลมะกังปิหากังปะภะ
สัง
อันตังอันตะกุณังอุทาริยังกาลิสังปิตังสีหะปุโพ โลหิตังสีโท เมโท อาสุวาสาเคโล สิงคานิกา
ลา
สิกาโมตังมาทะเกมาทะลุงคังเอวะมะยังเมกายโย โอทังปาทตลา
อาโทเกส
มัตกา ตาจะปริยันโต ปุโรนานาปการสะสุจิโน บุรพารสมิงพระพุทธคุณามอาคานิรสมิงทักษิณรส
มิง
หราดีรสมิงปาจิมรส
มิง
พายาพระสมิงอุดรรสมิงอีสานรสมิงปัทวีร
สมิง
อาโปรสมิงเต
โช
รสมิ งวายโย
รัสมิง
อากาศ
รัสมิง
พระพุทธคุณังพระธรรมเมตังพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัว
ใน
สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้
หาย
เมื่อน้ำดับไฟอภิวันชัยเย ราคันตัว
สุรา
ขันตุสกัตตวาพุทธรัตนัง
โอ
สถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุส นางพุทธเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสาเพทุขาวุ
ปัส
เมตุเตสากัตวาธรรมรัตนังโอ
สตัง
โอตมัง
วรัง
ปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะสุ
ทินา
นาสันตุปัทวาสาเพ
พยา
วุปัสเมตุเตสากัตวาสังฆรัตนังโอส
ตัง
โอตมังวรังอาหุเนยัง
ปา
หุเนยังสังฆเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสาเพพยาวุปัสเมตุติ นะมะนะอะโนโนนะกะโกโอโนอะนะอะกะอัง นะมะนะอะโนโนนะกะโกโก
โนนะ
นะอะกะอัง นะมะนะอะโนโนนะกะโก
โกโน
นะอะกะอังภวตุสัพพมังค
ลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภา
เวนะสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รา
คันตุสัพพเทว ตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัท โสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สุดท้ายนี้ขอญาติโยมสาธุทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญไม่เจ็บไม่จนให้พ้นภัยวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ขอเจริญพร